Kayo laju di sapan dah laju. Laju sapan baya tanah sebaya. Beli dah kain, jangan lupa ke baju, jangan nak lupa saya badan dah saya telak tak tak ถ้าว่าแปลไทยทำให้ครอบครัวอบอุ่นใจเรามีความสุข
อ่า อืม
มีแต่รอยยิ้มอยากให้ยาเสพติดและเข้ามาทำลาย บ้านเมืองของเราจะได้อยู่และสุขสบายเอ้ยมีประสบภัยศีลมีเราไม่ใจเข้มแข็งตะลักตักตักต้องสู้ไว้ได้รักกันเอาไว้เขาหานากัน
อืม
ทะเลอันดามันตั้งแต่โบราณนั้นมา ปู่ย่าตายายผู้สดใสวิไลงามตาเอ้ยพวกเราก็นี่นาเราได้ทำมา กินตะลักตักตักบ้านเมืองของเราเรารักเอาไว้กันเถิดนา ปะการังปูปลา นี่แหละนาเต่าทะเล เพื่อคอยสวยงามที่น้ำหนาเกาะสีเร เอ้ยมองดูสวยเกนี่แหละทะเลอันดามันทะลักทักทัก
อ่าสุดยอด สุดยอด